อ่าจริงๆจุดเริ่มต้น ในการทำสิ่งเนี้ย มันต้องย้อนไป วันเกิดของผมปีที่แล้ว ผมตั้ง status หนึ่งตอนวันเกิดปีที่แล้ว status ของผมเนี่ยตอนนั้นผมพูดว่า ผมรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็น เจ้าแห่งการ ล้มเลิก คือชอบคิดโปรเจกต์อะไรไว้ เต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็แบบไม่ได้เริ่มลงมือทำสักที ในวันนั้นผมก็เลย ตั้ง status ขึ้นมาเลย พูดเล่าสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ ให้มันเป็นเหมือนเงื่อนไข ว่ามีคนอื่นเป็นพยาน ในสิ่งที่เราพูดไว้ว่าเราจะทำ คือไอ้สิ่งที่ผมจะทำเนี่ย มันอาจจะมีความใกล้เคียงกับคำว่า ค่ายหนัง แต่คุยกับเปรมแล้วจริงๆมันมันมันคือ มันคือช่องหนังอะ เพราะว่าตัวหนังมันไปอยู่บนช่องทาง อินเทอร์เน็ต ซึ่งหลังจากวันที่ผมตั้ง status ไปก็ตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว พยายามทำมันควบคู่กับ การทำงาน อาชีพของเรา ก็คือผมทำ เอ็ม วี ไปด้วยแล้วก็พยายามแบ่งเวลาในการสร้างไอ้เพจนี้ขึ้นมา แล้วแล้วผมผลลัพธ์ของมันก็คือ มันไม่เกิดขึ้นสักทีครับ เออพอมันมันมันทำควบคู่กันไปไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราต้องเลือก เราต้องเลือกอย่างหนึ่งแล้วแหละ ผมเลยรู้สึกว่า น่าจะหยุดรับ งานที่ทำทั้งหมดแล้วก็ มาลองดูกับ กับสิ่งเนี้ยไอช่องหนังเนี่ย สักตั้งหนึ่ง ก็เลยย้ายย้ายออกจากกรุงเทพฮะมาอยู่บ้านเกิดผมที่ระนอง ก็มากับน้องหนึ่งคน
ก็ จริงๆก่อนหน้านี้ เป็น Colorist ครับ เป็นฟรีแลนซ์ รับทำสีพวกมิวสิกวิดีโอแล้วก็โฆษณาบ้าง อืมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือผมหยุดรับทุกอย่างที่เป็นงานหลัก ก็คือพูดง่ายๆคือเลิกทำ Colorist ครับ แล้วก็ ลงมาอยู่ต่างจังหวัด มาอยู่ระนองกับพี่นรา มาทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Papa et Maman เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ได้เกือบจะครบอาทิตย์แล้วครับ พยายามสำรวจหลายๆอย่าง รอบตัว คือเหมือนเราโตมากับแบบ ละแวกบ้านเราเงี้ย แต่เราไม่เคย ไม่เคยมองมันในเชิงที่มันเป็นต้นทุน บางอย่างในการจะทำหนังหรือหนังสั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย พอตั้งใจรอบนี้เราก็รู้สึกว่าเออเรามองอะไรหลายอย่างรอบบ้านเปลี่ยนไป มันมองมันเป็น มองด้วยสายตาของการที่เฮ้ยเราจะ เอาคนแถวบ้านมาเล่นได้ไหมคนนี้เขาดูแบบเหมาะกับการเล่นอะไรบางอย่างไหมหรือโลเคชั่น รอบๆบ้านที่เราชอบไปนั่งเล่น เคยใช้เวลากับมันตรงนั้นอะไรเงี้ย เออเออมันมันสามารถถ่ายอะไรได้บ้าง พยายามทำตัวให้มีวินัยในการทำสิ่งนี้มากๆเพราะว่า มันจะรอดไม่รอดก็ยังไม่รู้ฮะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกมากๆเลยแบบ คิดว่าตัวเองไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติเท่าไหร่ที่แบบมานั่ง พูดคุย หรืออัดเสียงตัวเองณเวลานี้แบบนี้ เราพยายามหาช้อย ให้กับเส้นทางทำหนังของตัวเอง จะพยายามตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอฮะ แล้วก็หวังว่าตัวหนัง หนังสั้นหรือวิดีโอที่ผมกับ เปรมจะทำมัน สามารถ ค้นพบ คนดูหนัง ของ มันเองได้ฮะ